สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ บ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนำท่านผู้ชมย้อนหลังไปชมเกมข้ามเขียวระดับห้าดาวเลยทีเดียว เกมนี้ซุปเปอร์แม็กโคราชกับพี่นกน้อยโคราชเยือนสนามพุทธบูชาเจอกับเจ้าเท่พุทธบูชากับเจ้าโด และข้ามเขียวระหว่างซุปเปอร์แม็กโคราชกับเจ้าเท่พุทธบูชา นี่คือปาดตะกร้อแตกของจริงนะครับ สองพันสิบแปด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
ข้ามของแม็กนะครับก็เคยนะพี่นะครับ เวลาแกเวอร์นะครับ โอ้โห เอาละครับเกมเสิร์ฟมีผลแน่นอนครับ ต่อครับแม็กลงหลัง เปิดพี่โดยกเข้ามาแล้วก็ไป เอาละครับภาพเนี่ย น่าจะไม่ได้ต่างกันแล้ว แต่เกมแน่นอนว่าอยู่ทางฝั่งพี่นกครับ เอาละครับเริ่มพลิกเน็ตตั้งแต่ต้นเกมเลยครับอ่า จะมีของเน็ตให้เห็นอีกแน่ๆครับ พี่โด นะครับมาดูโคราชนะครับเชียร์กันได้ครับ ปัดมาเทพเปิด เข้ามาแล้วก็ เกี่ยวอุ้ย เอาละครับจะเตือนนะครับ ฝั่งได้สดดูพี่แม็กโอ้บุกเข้าไป เอาละครับแม็ก เข้าครับ ข้ามไป เปิดไหลเข้ามาซุปเปอร์เท่ เอาละครับต้องมาดูครับ เข้าครับ เสิร์ฟพี่แม็กเปิด ยกเข้ามาซุปเปอร์แม็กไง อุ้ยลูกนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้ปาดเต็มวงเลยนะพี่แม็กใช้จังหวะเขี่ยอยู่นะครับ หนึ่งครับ เปิด โยกเข้ามาแล้วก็ ก็ถือว่าประสิทธิภาพจะน้อยลงแล้วนะครับ ลากเล่นเองแล้วก็ปุ๊บไปเป็นไงครับ ชัดเจนมากๆครับ เข้าครับ ลูกนี้เปิด ไหลเข้ามาแล้ว โอ้โห ดูพี่แม็กพี่นกนะครับเดินสู้เลยนะครับไม่ถึงกับหนาวนะครับอากาศเย็นๆนะครับ แต่ว่าถ้าดื่มเครื่องดื่มที่มี โอ้ หนึ่งหนึ่งครับ เรียบเปิด โยกเข้ามา ทั้งสองฝั่งใช่ครับพี่ สวัสดีครับพี่นะซ้ายแม็กเปิดหัว ลากเข้ามาดูซุปเปอร์แม็กครับ นี่คือความเยือกเย็นแบบ เข้ากันครับ เปิด ยกเข้ามา เอาละครับผมลูกนี้
ไม่โดนครับ
ครับผม มันจะ แป๊บเดียวนะครับคือหลุดสองสามแต้มเนี่ยแต้มไหลไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ไงครับคือจังหวะแบบนี้เนี่ยถ้าพี่เทศหลุดอีกสักลูกนึงเนี่ยคือ มันจะ สองสองครับ เปิด ยกเข้ามาพี่แม็ก โอ้โหลูกนี้ครับ ชาร์จ สองต่อหนึ่งครับ เปลี่ยนข้ามเขียวนะครับ
ก็ตอนนี้หนึ่งต่อสองนะครับ
เตะกันไม่ได้นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ
แม็ก เอาดูเกี่ยวแล้ว ยกมาเท่
เอาละครับตอนนี้เนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยพี่แม็กแกใช้ลูกดันนะครับถ้าดักจังหวะได้เนี่ย
ก็ตอนนี้สองสอง
มีโอกาสที่เกี่ยวนะครับอย่างลูกลูกเมื่อสักครู่นี้พี่แม็ก แกเล่นง่ายไปนิดหนึ่งครับแต่ถ้าแบบเนี้ยครับมันเกี่ยวกันไม่ได้ครับถ้าข้ามจังหวะนี้นะครับ ความละเอียดขึ้นอีกเยอะครับ เราเราจะได้ดูเกมข้ามที่ละเอียดละเอียดนะครับ
โอเค
แม็กโคราชครับแม็กอุ้ยจังไรแหละครับ เปิดแม็ก ยกขึ้นมาแล้วก็ปุ๊บไป เอาแล้วครับ ฟาด ทุกคนครับ ครับ ไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะสกอร์ตอนนี้สองเท่าครับ
โอ้เสิร์ฟ
เปิดอุ้ยเสิร์ฟไต่หัวเน็ตลงมาเลยครับ
อ๋อ
ไม่อ่านไม่ต้องไม่ต้องครับคือเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับ พี่โดทันเน็ตไปสองลูกแล้วครับ
ดีพี่บามี่ครับ
สามต่อสองครับ โยกเข้ามาบุกเข้าไป สวัสดีครับอ้อย สองต่อสามครับ เปิด ยกเข้ามา
เข้ามาเท่
ต่อห้าครับ โคราชแต่อยู่ติดบุรีรัมย์ครับหน้าขวาพี่นกอุ้ยยกเข้ามาดูพี่แม็กพุ่งไป มีโอกาสที่เราเข้าไป วัดกันทุกอย่างเลยนะครับ
ที่สำนีนึงบอกพี่รอบ
ทั้งเกมยกของพี่นกแล้วก็ครับสกอร์จบที่ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจบเท่าไหร่เกมเท่าไหร่นะวันนี้สิบห้ามั้งกูเอก มาแล้ว เกี่ยวแล้วมาแล้วครับ
โดยกห่างครับ
บุกไป เอาแล้วครับ มีเกี่ยวให้เห็นแล้วเหมือน
ทำไม
ต่อสามต่อสี่ครับ เปิดพี่โดยังไงไกลอีกแล้วไหม
โอ้โห
เอาครับพี่บ๊อบ ยกเข้ามาแล้วพี่แม็กยังไงอู้บุกไป ชัดเจนครับ ต่อสี่ครับ เข้ามาแล้ว
โอ้โห
ลองทักข้อความมานะครับพี่สำหรับใครที่บอกอะไรสี่โมงก็ต้องบวกแม่นมาครับ ไม่รู้อายุเลยนะ สี่สิบปลายนี่ละ เอาแล้วครับ สามต่อสี่ครับ
ก็ตอนนี้สามต่อสี่
เปิด เข้ามา
โอ้ยก โอ้โห
พี่แม็กลูกนี้
แม่งเกือบติดนะ
ต่อสาม
แม่นวะครับ เอาโดนเกี่ยวแล้วครับ
เอาแล้วครับนกน้อยเท่ นี่ครับ ห้าต่อสามครับ
ตอนนี้ห้าต่อสาม
แม็ก
แล้วก็แตกไปแล้วครับลูกหนึ่งครับพี่ป๊อก
ยกเข้ามาแล้วก็ บุกเข้าไป
เปลี่ยนตะกร้อลูกใหม่แล้วครับ
จะคาดที่กันนะครับใจพี่แม็กนะครับ เต็มนะครับ ต่อห้าครับ เปิดครับพี่โด นี่นะครับดู
เสียครับลูกนี้
ดูสถิตินี้เถียงกันที่หมายนะครับว่าโดนเข่าไม่โดนตัวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกติกาตะกร้อในเหลี่ยมแบบตะกร้อเดิมพันสมัยก่อนคือตะกร้อแนบล็อกเนี่ย ถ้ารับเข่าคู่เนี่ยมันมันเป็นจังหวะเสียเลยนะไม่ใช่ยกรับรับเข่า
โอ้ย
เลยครับ ดูไว้เลยนะครับผมการเล่นแบบนี้สี่ต่อห้า คือเล่นแบบนี้มันคือ สิ่งที่อย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นเลยคือ
โอ้โห
ความมั่นใจนะครับ แม็กยังไงไม่ได้ดูครับ
เอาครับ
เอาแล้วครับ
นี้แต้มโอ้โห โคราชเก็บแล้วครับ
แม่ความว่า แม่ มากครับมาดูที่เกมเสิร์ฟ
ก็ตอนนี้
ต่อสามครับ
ห่างออกไปแล้วครับเป็นหกต่อสามิ
แม็กเป ดลากขึ้นเองแล้วทุบเข้าไป
โอ้โห
โอ้ว้าวแล้วครับ คือพี่แม็กแกเป็นระดับประเทศแล้วครับพี่
<laughs>
ไว้เหมือนตัดมาทำให้ดูนะฮะ
ต้องให้พี่ป๊อกเอามาแรกครับเขียว
ภาพเขียวคู่นี้นะครับ
<laughs> โอ้เกี่ยวแล้วครับ
เอาละครับเราจะได้ชม
เปลี่ยนแดนนะครับ หายสิบสามมาเป็นเจ็ด
เราจะได้ชมเกมปาดและเกมเสิร์ฟของพี่แม็กใกล้ๆแล้วนะครับสำหรับพี่แม็กพี่นกนะครับ
เปลี่ยนแดนนะครับ
เจ็ดต่อสี่ครับ
เจ็ดต่อสี่แล้วครับ
ยกเข้ามาแล้ว เอาแล้วครับต้องออกเต็มรอบแล้วครับ
พี่นกน้อยเสริมแล้ว หลังไปที่
ยกเข้ามาแล้วก็ ไป
โอ้โห
เอาแล้วครับเกมรู้สึกว่าเริ่มเสียภูมินะครับ เจ็ดต่อสี่ครับ ใจใจครับ เจ็ดครับ ปักไปเปิดครับพี่โด
โอ้
ยกไหลเข้ามาพี่เท่
ต้องมีห้าหมดเนาะ
ลูกนี้ ก็ เจ็ดต่อสี่ครับ โยกหาแม็ก
ยกแล้วยกขึ้นมาเพื่อแม็กปาร์ตี้
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สองทำได้เจ็ดครับเปิดครับ
<laughs> คุณกรณีเลยนะ
ยกเข้ามาแล้วก็ ดึงแน่นอนกระดูกต่างกันเยอะ ถ้าเป็นฝ่ายเสิร์ฟพี่โด เจ็ดต่อสี่ครับหน้าขวา พี่นก ยกไหลเข้ามา ลูกนี้พี่นกยกหลุดครับ แปดต่อสี่ครับ ปัดแบ็คยกเปิดยกเข้ามา เอาแล้วครับแอด สี่ต่อแปดครับ เปิดครับพี่โด ยกไหลเข้ามา เอาแล้วครับตอนนี้พอพี่นกมีหลุดให้เห็นปุ๊บ พี่เท่ แปดต่อสี่ครับ เปิด ยกเข้ามา
ออกครับลูกนี้ ปาดออกหลังไปเลยครับ
เก้าต่อสี่ครับเปิดครับพี่นก ยกไหลเข้ามา
ออกอีกแล้วครับโอ้โห ลูกนี้
กับมองหน้ากันเลยนะครับนะครับแต่ว่า ต่อสี่ครับ โยกเข้ามาแล้ว พี่ท็อปกีฬาภายใน นาวิกครับ นาวิกหรือเปล่าครับ เปิด ยกเข้ามา โอ้นี่ครับต้องกดไลค์ให้พี่แมนก่อน สวัสดีพี่แมนนะครับ อัศดินวงโยธา เอาละครับเปิดยกเข้ามาแล้วก็ โอ้โหลูกนี้ไม่เข้าตัวครับแต่ยังดีที่เอาตัวรอดไปได้ครับ ต่อสี่ครับ
โอ้โหลูกเกี่ยวอีกแล้ว
แล้วก็ได้ใจมายาวๆเลยครับ พี่โดครับ
ยอดโอ้โห
แม็กทางเขาเองนะครับว่า จะประกาศให้เลยหรือเปล่าเพราะว่าประเทศไทยใครก็ได้ครับในเหลี่ยมเหลี่ยมนี้ครับ ยังมีบ้านมะขามรออยู่นะครับผมสำหรับพี่โดพี่เท่นะครับ น้องเก่งเองนี่ก็เรียกได้ว่าข้ามเขียวมืออาชีพมากเลยนะครับน้องเก่งนะครับ เป็นดอกแก้หรือเปล่า เอาละครับ ทำเล่นไม่ได้เลยนะครับ คือทำแบบหยอแหย่ให้เห็นไม่ได้เลยนะครับคือถ้าคุณหลุดคุณหลุดยาวเลยนะครับ คือคือคุณจะมาทำหยอกผมว่าเขาไม่ผิดนะครับ เกมพื้นแก ไม่ได้เป็นรองใครอยู่แล้วนะครับ
ยกขึ้นมา อ้าวเกี่ยวอีกแล้วครับ
เท่าไหร่ครับสามสามสาม ผมนั่งดูไม่รู้ว่าเกมอะไร
เต็ม
ยกเข้ามาแล้วก็
สอง ลูกก็ขายครับอ้าวเกี่ยวแล้วครับ
ไป เปิดเอาแล้วครับ ดูเกมเหยียบ มาแล้วครับสกอร์ไหลขึ้นมาเป็นหกแล้วครับ นอยอนะครับพี่ท็อปนะครับ
หกต่อ
พี่ท็อปก็ชีวิตติดขวดครับ เดี๋ยวจะบ่นของพี่ท็อป พูดให้พี่ดีๆบ้างพี่ท็อปบอก ยกเข้ามาแล้วไป มาน่าจะเกือบหมดประเทศแล้วครับผมแล้วก็ สองต่อหกครับ
แต้มเดียวเกมแล้ว
เปิดแล้วพี่นก ยกเข้ามา
เรียบร้อยครับจบเกม
เกมครับเป็นชัยชนะของโดเท่นะครับ
โดเท่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สิบสามต่อหกนะครับ
ผมก็นี่ครับ ชัยชนะ ชอบ มือไหว้ตามพี่น้องๆนะครับ